สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dolla duck นะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นลิวีกันบ้างนะครับก็สลับไปสลับมานะทุกคนก็เดี๋ยวก็ไปเล่น UR ไปเล่นอีลังเกลไปเล่นอารีนาไปเล่นลิวี Richman Shop No 1เรื่องการเติมเกมครับร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม pubgmobile เติมถูกเติมไวผ่อนได้แล้วก็มีเงินคืนนะครับที่สำคัญคือบริการ 24 ชั่วโมง แล้วก็มีเติมเกมด้วยนะคน แล้วที่สำคัญคือเติมบนเว็บเนี่ยมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีแล้วก็ส่วนลดสูงสุดถึง 25% ผมบอกเลยว่า ชำระได้หลายช่องทางมากนะครับ ที่สำคัญคือมีแบบ Shopee Pay ด้วยนะยังไงก็ฝาก Richman Shop ด้วยนะครับ แล้วก็แซนฮอกนี่อาจจะไม่ได้เล่นนะ ยกเว้นว่าจะเล่น UR และสุ่มเจอนะครับ ก็ผมจะเล่นหลักๆ 3ด่านนะคนอีแลนแบบอีเวนต์รีวิวอีเวนต์แล้วก็ UR สุ่ม 3ด่านคือมีรังเกลมิลาม่าแล้วก็ แซนฮอกนะครับ ไม่มีลิวินะ โอเค น้องสิงโตนี่เราก็เห่าหอนทุกแมตช์เลยนะครับ ไม่รู้น้องเมื่อยหรือเปล่า มาทุกคน ก็อย่างที่เป็นข่าวกันนะหาดใหญ่น้ำท่วมหลายคนจะถามพี่โบครับพี่โบอยู่หาดใหญ่พี่โบเป็นไงบ้าง จริงๆ ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่หาดใหญ่แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะคนแล้วก็บ้านผมมันอยู่ไกลจากตัวเมืองแล้วแหละ มันก็เลยไม่ค่อยท่วมเท่าไหร่นะแต่รู้สึกว่าหนักอยู่นะหาดใหญ่ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราเล่นเกมกันดีกว่า แล้วก็ยังไงอย่าลืมถุงนิ้ว PED BUNNY กันด้วยนะทุกคนสำหรับการเล่นเกมลื่นไหลนะครับ มาแต่ว่าอย่าไหลแบบลงต่ำก็พอนะแรงเราเนี่ย เดี๋ยวผมเอาตัวใกล้ก่อนเลยนะ จ้าเอ๋พี่ชาย โหถือบ้องบาซูก้าเลย แต่เสียดายนะมันใช้ในตึกไม่ได้นะถ้าใช้ในตึกได้ผมว่าโคตรพลิ้วเลยนะ มันข้อจำกัดมันเยอะจริงๆนะไอ้พวกของใช้พลิ้วๆเนี่ย ไปเดี๋ยวเล่นต่อเลยนะครับ พี่ก็แอบอยู่ข้างหน้านะครับ โห โดนหัวดีมากเลยปืนนี้ โอ้โห ทุกคนผมชอบไอ้ปืนนี้จริงๆนะไม่รู้ปืนมันล็อกหัวหรือเปล่านะ ไอ้ปืนนี้ผมชอบมากเลย มันยิงโดนหัวง่ายนะครับ ผมว่านะระยะใกล้นะครับ เมื่อกี้มีเสียงอยู่นะ เสียงอะไรเนี่ย เสียงอะไรทุกคน เครื่องบินเหรอ เอ้า <laughs> หัวแตกเลยเนี่ยทิ่มอย่างนี้ มันเจ็บ มันเจ็บมากทุกคน ผมว่าต้องเล่น โอเค ได้อยู่ เกือบไปละ บูเลิฟ โอ้โห บูเลิฟพีไปเนี่ยนั่นมันบูม <laughs> นั่นมันพี่บูมทุกคน โอเค เดี๋ยวขอปั๊มยาก่อนนะ เดี๋ยวเราปั๊มแบบปกติก็แล้วกันนะ พวกปลาทูปากยาวเราเอาไว้ใช้ตอนแบบ คับขันหรือว่าฉุกเฉินจริงๆนะครับ ไอ้พวกฉีดเร็วๆนะครับ เพราะว่าใช้ตัวนี้มันเปลืองนะทุกคน เดี๋ยวเราใช้เครื่องนี้ยิงไปตรงกลางอีเวนต์เลยก็แล้วกันนะ จริงๆแล้วยิงมาตาใหม่เลยนะคน เมื่อกี้พอยิงปุ๊บแล้วเหมือนมันขึ้นสูงเกินนะ แล้วก็มันก็โดดร่มใหม่เลย โอ้โห ไม่รู้ทำไมนะ งงเหมือนกัน เพิ่งเคยเจอเลยนะครับ สงสัยมันบั๊กนะทุกคน เอ้ย เดี๋ยวขอปืนหน่อย เอาตัวไกลก่อนเลย ตัวใกล้ค่อยเอา แบบช็อตช่วยชีวิต เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอแบบเตรียมพร้อมก่อนนะครับ reload อะไรให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวนะ ผมขอ M24 หน่อย อยากเล่น sniper เรียบร้อยนะครับ โดน โดน โอ้โห อึดจังวะทุกคนตัวนี้ เอ้ย ไม่ใช่ละ โอ้โห อึดมากนะครับทุกคน น่าจะใส่เกราะ10ไอตัวนี้ สไน 5-6 เม็ดไม่ตายนะครับ มันเป็นไปได้ยังไงทุกคน มันเกินการควบคุมมาละเกมเนี้ย ผมก็ต้องแก้ไขหน่อยนะครับเจม เหลือ8ตัวซ้ายมีตัวหนึ่งเสียงหลุดชัดมาก โอ้โห เดี๋ยวเยอะเกิน อีกตัวหนึ่งแอบอยู่นะครับ ข้างหน้าเราเลย ไม่อยากเล่นสุดนะคน ไม่โดนว่ะ เฮ้ย หลังก็มาอีกแล้ว โอ้เดี๋ยว หนีก่อน ถอยก่อนนะครับ ไม่ไหว ไม่ไหว โอเค <laughs> มันไม่เห็นเรานะ โชคดีจัด อ้าว กดออกเฉยเลยตัวนี้ โอ้โห มันอึดหรือเรายิงไม่โดนนะทุกคน น่าจะยิงไม่โดนมากกว่านะ เดี๋ยวคงต้องปรับช้าๆเอานะ ผมรู้สึกปรับเร็วยิงไม่โดนเลยนะครับ ไม่รู้เป็นไร แต่ว่าตอนผมยิงแบบ quickscope แต่ก่อนนะ เราจะปรับช้ากันนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะปรับช้านะทุกคน ถ้าเกิดผมรู้สึกว่ายิงปรับเร็วแล้วมัน ยิงไม่ค่อยโดนนะครับ เพราะว่าช่วงที่เราเล่น quickscope แต่ก่อนเราปรับแบบช้าเลยนะ ช้าแบบช้ามากอะผมจำได้ แต่ผมจำความไวแต่ก่อนไม่ได้แล้วว่ามันเท่าไหร่นะ ไปดีกว่านะ ไปสักตรงกลางนะครับ ประมาณนี้ น่าจะได้อยู่นะ เฮ้ย โอ้โห ไม่ทันนะครับ มาแล้วครับทุกคนมาแล้วจะเอาติดอะไรนะติดหิมะ มันไปไหนละ โอ้โห ไม่โดน เฮ้ย โดนอยู่ทุกคนแต่ไม่โดนหัว โอเคสวย แป๊บหนึ่งนะครับขอปั๊มยาก่อน ข้างหน้ามีอีกเหรอ ซ้ายก็มาอีก ไม่โดนหัว ชิบหายแล้วทุกคนเลือดผมจะหมด โอ้โหฟุกมากจริงๆเป็นเพราะถุงนี้ PED BUNNY เรานะทุกคนพริ้วมาก โคตรฟุกเลยตานี้ โอเคเหมือนจะฟุกไปหน้าล็อบบี้ใหม่อีกแล้วนะทุกคน เฮ้ยนะทุกคนมันฟุกไปหน้าล็อบบี้อีกแล้ว ผมแล้วไอเกมหลังๆมันยิงแต่อะไรก็ไม่รู้นะผมเลยตัดแบบตัดมาตรงนี้เลยดีกว่านะถ้าผมตัดคลิปนะเดี๋ยวผมตัดมาตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าดูไปก็ไม่สนุกเลยเดี๋ยวตานี้ถ้าแพ้อีกเดี๋ยวผมลงให้จบเลยก็แล้วกันนะครับ มาครับแพนกินวิวอีกแล้ว โอ้โหแป๊บนึงนะพี่ชาย ขอปืนหน่อยจะเอาไปเล่นกับมันนะครับ มาเล่นเลยนะครับ โอ้โหเราเล่นอะไรเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ก็ฟาร์มฟรีเลย โหนัวมากทุกคน อันนี้นัวจัด เสียงมันมั่วมากเลย แต่ตอนปั๊มนี้แล้วมันจะวิ่งเร็วแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บเดียวจริงๆนะ <laughs> จริงๆมันน่าจะวิ่งเร็วสัก10 วินะทุกคนถ้า10 วิเนี่ยผมว่ากำลังดีเลย จริงๆมันมีคนซ้ายอยู่ตัวหนึ่งผมอ้อมนะ ไปไหนละ โอ้โหพี่เกก็ นั่งชิลเกินไม่ได้ยินเสียงเดินผมเหรอ แบบนี้ต้องใช้หูฟัง Bunny Beat X แล้วแหละ เป็น Bunny Beat X นะทุกคนเดี๋ยวรอมาเดือนหน้านะเป็นหูฟังนะครับ ก็สลับสายมือถือนะครับ หรือว่าเชื่อมคอมก็ได้นะครับ เป็นสายแจ็ค 3.5 นะครับ แป๊บนึงนะผมว่า ผมต้องเล่นข้างบนนะครับ ไปทางบนดีกว่าเหมือนจะยินเสียงเมื่อกี้ เจอแล้วทุกคนอยู่ตรงนี้เองจ้าเอ โอ้โหพี่แกก็ยังหลบอีก ลงเลยก็แล้วกันนะครับ โอ้โห ทีนี้โลกจริงนะเนี่ย โลกเลยนะ <laughs> เมื่อกี้ไม่ใช่โซนนะแต่เป็นการโลก ได้คูปองอาวุธขั้นสูงมาอีกแล้วเหมือนเป็นส่วนลดนะครับ มาเดี๋ยวรอเปิดนี้กันดีกว่า อีกประมาณ40วินะครับ แป๊บนึงนะคน ผมจะปรับ โอเคแล้วก็เป็น AWP นะครับแล้วก็ AMR ที่ใช้หลักๆนะครับ แต่ถ้าเกิด ยิงไม่โดนนะปรับเร็วก็คงต้องปรับช้าจริงๆแล้วนะครับเพราะว่า ไม่งั้นมันมีปัญหาแน่นอนนะครับตอนแบบเล่น Make เอาชัวร์นะครับเพราะผมเล่น Make เอาชัวร์ซะมากกว่านะ ก็ต้องรอดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงปะ เดี๋ยวเราเปิดหีบกัน พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมาแล้ว แต่ทุกคนชอบอีเวนต์ไหนมากกว่าทุกคน หิมะ patch ก่อนเมื่อปีก่อนกับหิมะ patch นี้แต่ผมชอบหิมะ patch นู้มากกว่านะ patch นู้รู้สึกว่าเขาทำเวอร์กว่านะครับ patch นี้ทำเฉยๆมากเลย เอาเป็นขั้นสูงแทนนะครับ แล้วก็เปิด โอ้โหนี่มันรอเราเลยนี่หว่า โอ้โห เกือบแล้วผมเรียบร้อยนะครับ ผมจำค่าสไนแต่ก่อนไม่ได้ช่วงยิงเก่งๆอะไอช่วงนั้นยิงเวอร์มากเลยผมจำความไวไม่ได้เลยทุกคน คือผมปรับไปปรับมาจนแบบลืมอะ อุ้ยเดี๋ยวโอ้โห ชิบหายละเอลซ่าเกือบแตก เอลซ่าเกือบกลับหน้าล็อบบี้แล้ว มาไปปั๊มปลาทูก่อนนะครับ
Which is faster? Your bullets or my shuriken?
โหพี่แกไปไกลเลยเนี่ยว่ะ แอบหลังหินเฉยเลย มา โอเคเรียบร้อยนะ ซ้ำเลยแล้วกันนะ จ้าเอ๋ โอ้โหเป็นไงแม่นไหม <laughs> แม่นกับบอทดิครับพี่ ใช่แล้วครับน้องพี่แม่นกับบอท เอ้ยเอากดผิดอีกแล้วผมไปกดย้ำ2รอบนะครับ หลุดเลย รองเท้าเอลซ่าเนี่ยมันช้าจริงๆนะคนถ้ามันเร็วกว่านี้สักนิดหน่อยดีนะ เสียดายจริงนะ ผมไม่รู้ว่าทำไมจริงๆผมก็ติทุกอีเวนต์นะถ้าเกิดมันไม่ทำให้พิวๆนะ จริงๆก็อยากทำให้มันพิวๆนะทุกคน ผมชอบนะมันแบบ มันสนุกดีนะถ้ามันช้าเกินมันก็ไม่ค่อยมันนะครับสำหรับผมนะ แต่หลายคนน่าจะชอบแบบ ไม่เร็วเกินไปนะผมว่ามันก็ดีสำหรับ ทุกคนแหละแต่สำหรับผมผมอยากให้มันเร็วๆมากกว่า แล้วก็เอาบอทออกไปเยอะๆด้วยนะ หลายคนถามทำไมพี่ไม่ไปเล่น UR ล่ะครับมันไม่มีบอทจริงๆพี่อยากเล่นอีเวนต์ด้วยไงแต่ผมไม่อยากให้มันมีบอท เพราะว่าเล่น UR มันเครียดเกินนะทุกคน มันไม่มีอีเวนต์มาทำให้เราพิวๆนะครับ แต่ว่า UR สนุกจริงนะครับ เจอแต่คนแบบจริงจังซะส่วนใหญ่นะ ไปเดี๋ยวหาคนต่อนะครับ เจอแล้วคน โอ้โหเจ็บไหมนะ มา ขอเท่ๆหน่อยเกมนี้ ยิงยากผมบอกเลยเราพิวมากเอ้า อะไรไอ้ตัวนี้ขโมยเฉยเลย เนี่ยทุกคนมัน ผมว่าต้องปรับช้าๆละ ปรับเร็วมันยิงไม่โดนนะครับ โอ้โหเกือบ เลือดเหลือปิ่มมากเอาก่อนเลยปลาทู แห่งการเพิ่มเลือด มันยิงตรงไหนวะทุกคน อ๋ออยู่นี่ไงเจอแล้ว วัดไหม ถ้าไม่วัดจะไปละ จะไปซื้อพวกคาไม่ก็ M24 ดีกว่านะครับ โอเคมา ได้ปืนนี้มาเล่นละ หาคนเลยดีกว่านะครับ โอ้โหคนเยอะจัดโอ้โหไม่โดนอีกละ โอเคโดนนะสิ ไม่โดน ไม่เป็นไรผมมีตัวนี้อยู่มาทุกคนโอ้โหอะไรเนี่ย โดนแน่นอนรอบนี้ โอ้โดนอีกแล้ว โหแล้วเยอะจริงแป๊บหนึ่ง โอ้โหทั้งหน้าทั้งหลังเลยอะไรเนี่ยเยอะจังวะ มันจะเยอะเกินไปหรือเปล่า มันมีตัวข้างบนนี้อยู่นะครับ เอ้าน็อกเหรอ ผมไม่โดนเลยวะ ผมควรปรับช้าแล้วนะผมว่าเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวพี่ชายแป๊บนึงเดี๋ยวไปเล่นด้วย เจอละ ไม่โดนเหรอเมื่อกี้ โอเคโดนละ ไปผมว่าเรา หาโซนเล่นดีกว่านะครับ อ้าว ผมว่าตรงนั้นมีเหลืองกันนะทุกคนฟรีเยอะแน่นอน เต็มเลยนะครับ โอ้โหมา อย่างละตัวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว มันไม่โดนเลย โอ้ my god ทุกคนผมยิง โอ้โห ผมไม่ได้ปรับแล้ว โอ้โห ไม่นะ ผมต้องปรับช้าๆแล้ว โอเคครับทุกคนก็ยังไงขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่โดนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจผมด้วยทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เซฟทุกคนบ๊ายบายนะครับ